น้องพีพีเด็กชายอนภัทรบรรเจิดศิลป์ถึงลุกจะดูเหมือนเด็กขี้อาย แต่หัวใจของน้องมีความเป็นคาราบาวเต็มตัว
เชิญเลยครับแนะนำทีมของคุณครับ
น้องสองพี
เฮ้ย
น้องพีพี
อ๋อพีพี
น้องพีพีเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ
อายุกี่ปีครับ
อายุ สิบสอง ปีครับ
ทำไมถึงชอบเพลงคาราบาวล่ะครับ
พ่อแล้วก็ลุงผมชอบเป็นคนชอบเพลงคาราบาวอยู่แล้วด้วย
อู้นี่กำลังจะบอกว่าพ่อกับลุงบังคับมาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แล้วก็เป็นความชอบส่วนบุคคลด้วย
อ่าชอบ
เราก็ชอบด้วยนะ
ด้วย
วันนี้น้องพีพีเตรียมเพลงอะไรมา
บัวลอยครับ
อุโคเรเร
บัวลอย
โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้น จังคนชื่อ บัวลอย บัวลอยเจ้าพัญญา ทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมว่าโหนกคิดคำหนึ่ง ถึงบัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเลลังงุมเดอเดอดาดา รูปร่างแม้ไม่โสภาจิตใจลำฟ้าดังสมยาบัวลอย เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว เป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหยเป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยหายุกยามารักษามันเทา บัวลอยถึงวัยเกณฑ์ทหารพิกลพิการหนึ่งที่หนึ่งประเภทสองอาสารับใช้ชาติพี่น้องหัวใจขับพองกล้าหาญทน เป็นคนหนักเอาเบาสู้ อุตส่าห์มานะถ่อมตน ช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนร่วมแต่ทุกข์สุขไม่สนใจ วันหนึ่งมีเสียงปืนคำรามบัวลอยชุบหางมาในเปลผ้าใบ ยังละเม ห่วงว่าใครเป็นอะไรคือคำพูดสุดท้ายของชายชื่อบัวลอย ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้แสงตะเกียงริบหรี่ที่บ้านไร่ปลายดอย ไม่มีชายคนที่ชื่อบัวลอยความงงอยจอยเข้าบอกคลา โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นหนึ่งคนชื่อบัวลอยบัวลอย โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นหนึ่งคนชื่อบัวลอยบัวลอย
สุดยอด มันมาก
ไอตอนสัมภาษณ์แรกๆอ่ะ
เหมือนจะหลับ
มันคนละคนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห การดีไซน์เนี่ยเขาคิดเอง วงเราเนี่ยจะทำตามที่ผู้ประกวดต้องการนะครับวงนี้ใช้ได้ไหม
ได้
พอได้นะ ทำตามคำสั่งได้ไหม
ได้
ได้ครับ
ได้อย่างใจวันนี้มาต้องบอกว่าไม่ใช่แค่คุณคุณพ่อกับคุณลุงจะภูมิใจนะคุณน้านกก็ภูมิใจไปด้วยนะอันนี้คุณพ่อมาด้วยนะคุณพ่อ
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
ด้านหลัง
ด้านหลังพี่ด้านหลังนู้น ไปบังเขาอีกเออ
ไม่ใช่ผมอ่ะ อ๋อเห็นชี้มาตั้ง
นี่คุณพ่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณพ่อและคุณแม่
ใช่ครับ
คุณลุงอ่ะ
คุณลุงขายของอยู่บ้าน
คุณลุงขายของไม่เป็นไรคุณลุงดูทีวีก็แล้วกันพ่อไวยพจน์ครับ
วันนี้หนูทำให้พ่อชื่นใจมากอีตอน ตอนแรกก็ว่าเออมันก็บัวลอยธรรมดาแล้ววะ พอพอหลังๆมันไม่ใช่ลอยธรรมดาลอยขึ้นเพดานเลย สุดยอดสุดยอดขอให้
โชคดี
ขอบคุณครับ
อาจารย์เขียวครับ
สุดยอดเลยลูก เวลาเราขึ้นเวทีนี้องค์ลงเลยนะ
องค์ลง
เจ๋งจริงครับลูก
โอ้โห
ขอบคุณครับ
คิดดูเลย พ่อเนี่ยถ้าผมเป็นพ่อนี่นะอยากจะยืนร้องไห้เลย
ร้องไห้ทำไมครับพี่
ต้นฉบับเขาชมขนาดนี้ชมลูกเราขนาดนี้ปลื้มใจแทนนะพี่ออสเป็นไงฮะ
อึ้งเลยอึ้งเลยเขาดีไซน์เรื่อง arrange เรื่องอะไรนี่ก็
สัดส่วนเพลงใหม่
ครับทั้งนักร้องทั้งแดนเซอร์หัวดีหมดเลยครับ ครับขอให้โชคดีครับ
โดยรวมไง
แดนเซอร์นี่ไม่เกี่ยวเขาแค่โชว์ซิกแพคนิดหน่อยทำใจสั่นไปได้
สุดยอดครับ You the best อย่างนี้เลยครับถึงเรียกว่าลงตัว